และไรโบโซมทำหน้าที่อะไร ไรโบโซมเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีน เราจะขยับไปที่ตัวต่อไปคือตระกูล ER ครับ ER จริงๆ ถ้าไปโรงพยาบาลย่อว่าอะไร ย่อมาจากอะไร
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
ทีนี้ พอมาพูดถึงออร์แกเนลปุ๊บ ทุกคนจะต้องนึกแล้วก็มึน ว่าออร์แกเนลเฮ้ยมันมีอะไรบ้างครับในไซโตพลาซึมเนี่ยคือส่วนภายในเซลล์ถูกไหมครับ อยู่ระหว่างอะไรนะ อยู่ระหว่าง plasma membrane กับ นิวเคลียสถูกไหมไอ้เจ้าไซโตพลาซึมเนี่ยออร์แกเนลตัวแรกที่จะพาไปทำความรู้จักเลยครับ ขอพาไปทำความรู้จักไรโบโซมก่อนจำได้ไหมเวลาจำชุดออร์แกเนลเนี่ยจะจำเป็นซีรีส์ตัวแรกคือไรโบโซม ไรโบโซมตัวนี้เป็นออร์แกเนลที่ ทุกเซลล์ต้องมี คือเหมือนฉันบังคับอ่ะ คือทุกเซลล์ ถ้าพี่พูดถึงอะไรเป็นเซลล์ก็ตาม ยังไงต้องมีอะไรครับ ต้องมีไรโบโซม ไม่รู้แหละ จะมีอะไรอีกหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ไรโบโซมต้องมีแน่นอน เพราะต้องพบทุกเซลล์ ไวรัสมีไรโบโซมไหมครับ ไวรัสก็ต้องไม่มี เพราะไวรัสเป็นเซลล์ไหม ไม่เป็นถูกไหมครับ นั้นไรโบโซมทุกเซลล์ต้องมีจบ และไรโบโซมทำหน้าที่อะไร ไรโบโซมเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีน สร้างโปรตีนใช้ที่ไหน ใช้ในเซลล์ครับจำไว้ การสร้างโปรตีนในเซลล์เนี่ยมี 2 แบบ คือการสร้างโปรตีนเพื่อใช้ในเซลล์ กับการสร้างโปรตีนเพื่อส่งออกไปใช้นอกเซลล์ ทีนี้จำต่อแล้วใครจะสร้างโปรตีนออกไปนอกเซลล์ล่ะมีคนบอก RER เพราะฉะนั้นเซตต่อไปที่เราจะเรียนจากไรโบโซมนะ เราจะขยับไปที่ตัวต่อไปคือตระกูล ER ครับ นะ ER จริงๆ ถ้าไปโรงพยาบาลย่อว่าอะไร ย่อมาจากอะไร ห้องฉุกเฉิน emergency room เป็นห้องฉุกเฉินนะ แต่ในเซลล์ไม่ใช่นะครับ ในเซลล์ RER SER ไม่เกี่ยวอะไรกับฉุกเฉินเลย ER คือ endoplasmic reticulum มี 2 แบบ แบบแรกนะครับคือแบบขรุขระ ลักษณะคล้ายๆของบางอย่างที่มีแบบเรียบกับแบบขรุขระ หวีไง หวีมีแบบเรียบกับแบบขรุขระไม่รู้เหมือนกัน อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ RER เนี่ย RER เนี่ยตัว R ตัวนี้ครับ มันจริงมาจากคำว่า rough ที่แปลว่าขรุขระนึกออกไหมแต่ถ้าจะให้จำให้ง่าย ก็ให้รู้ว่ามันมีไรโบโซมมาเกาะซะจบ ถ้าให้จำให้ง่ายนะ มันมีไรโบโซมมาเกาะจบพอไรโบโซมทำหน้าที่อะไรเมื่อกี้คุยกัน สร้างโปรตีนใช้ในเซลล์ ทีนี้พอไรโบโซมมาเกาะ ER ก็ต้องแบบมีวิญญาณไรโบโซมมาเข้าสิง RER ตัวนี้ก็จะสร้างโปรตีนเหมือนกันครับ แต่คราวนี้ใช้ที่ไหนครับ ไปใช้นอกเซลล์ครับ คราวนี้เราสร้างโปรตีนส่งออกนอกเซลล์ อันนี้เอาไปแต่ key เลยนะ เอาไปแต่ key เลย แล้วก็พยายามลองดูหาข้อมูลเพิ่มเติมประกอบ นะครับ อย่างเช่น อย่างกรณี RER อย่างเงี้ย บางทีข้อสอบก็อาจจะไปถามว่า RER พบมากที่อวัยวะไหน ก็ได้ ลองคิดดิ คิดว่า RER น่าจะไปพบมากที่อวัยวะไหน อวัยวะอะไรที่มีการสร้างสารโปรตีนออกมานอกเซลล์ เอาง่ายๆเอาง่ายอะไรที่เป็นโปรตีน N อะไรครับ เอนไซม์ถูกต้อง เอนไซม์เป็นโปรตีนแล้วต้องหลั่งออกนอกเซลล์ถูกไหม เพราะฉะนั้นอวัยวะอะไรที่สร้างเอนไซม์เยอะๆ ก็ต้องมี RER เยอะๆ เช่นอะไร ก็ในระบบทางเดินอาหารไง ตับอ่อน ลำไส้เล็ก อย่างเงี้ยเป็นต้น ถูกไหมก็จะมี RER เยอะๆ นะครับ ลืมหมดแล้ว ลืมหมดแล้ว นี่คือสาเหตุที่ทำไมต้องมาทวน นึกออกไหมถ้าไม่ทวนเดี๋ยวจะตาย